เป็นสายเรซินแล้วก็มีลายตารางครับ ถือว่าสวยมาก ทีละสายก็จะเป็นในส่วน ทีละสายที่ด้านบนนี้นะครับจะเป็นสี pink gold เช่นกัน สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพีชวอทวันนี้นะครับมาพบกับนาฬิการุ่นนี้เลยเจ้า Casio Edifice EFR 556 PC-2 สำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นเรือนเวลาที่มีความสวยงามมากที่สุดของนาฬิกาในประเภทแบบ Edifice เอาละครับเพื่อนๆเรามารู้จักชื่อเต็มๆและมาดูในส่วนของแท็กนาฬิการุ่นนี้กันดีกว่านะครับนี่คือแท็กของนาฬิการุ่นนี้ครับนี่ รหัสรุ่นนะครับ EFR-556PC-2AVUDF รหัสโมดูลเครื่องคือ 5451 ด้านหลังครับด้านหลังของแท็กก็จะเขียนในส่วนของจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้ นาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นนาฬิกาแบบระบบ chronograph ด้านบนจะเขียนว่า chronograph เห็นไหมฮะ chronograph และต่อมาครับรุ่นนี้สามารถกันน้ำได้มากถึง 100 เมตร สุดท้ายนะครับ Stainless Steel Case นาฬิการุ่นนี้ใช้ Stainless Steel ในการเป็นตัวเรือนของนาฬิกานั่นเองนะครับ Stainless Steel Case ดียังไง เป็น Stainless Steel ชั้นดีครับที่ป้องกันการสึกกร่อนนั่นเอง คราวนี้ครับเรามาดูที่นาฬิกาด้านในกันดีกว่า มาดูในส่วนของหน้าปัดนาฬิกาดีกว่านะครับ รุ่นนี้สิ่งที่ผมชอบสิ่งแรกเลยนะ ผมชอบการใช้สีสันครับ ด้านนอกจะเป็นตัวเรือนสีพิงโก ด้านในนะครับจะเป็นในส่วนของหน้าปัดสีน้ำเงิน แล้วก็ตัดกับในส่วนของตัวเรือน pink gold ด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าสี pink gold และสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีหลักของนาฬิการุ่นนี้เลย และในส่วนของเข็มและ marker ครับก็จะเป็นสีขาว รุ่นนี้ เข็มนะครับจะเป็นเข็มแบบพรายน้ำคือมีระบบพรายน้ำส่องสว่างในตอนกลางคืน และเวลาที่เราปิดไฟครับมันจะได้อารมณ์แบบนี้ครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับก็ถือว่าเป็นเด็กรุ่นหนึ่งที่มองเวลาได้ง่ายมากๆครับต่อจากเข็มก็จะเป็นในส่วนของปฏิทิน รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่เพื่อนๆดูสิ เป็นรุ่นที่มีปฏิทินขนาดใหญ่ทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่ายมากครับดูเวลาปฏิทินได้ง่ายมากๆเลย และด้านในครับก็ยังมีลูกเล่นในส่วนของเส้นต่างๆนะครับที่เป็นสีพิงโก ทำให้นาฬิกาตัวนี้ดูดึงดูดสายตาแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆ คราวนี้ครับเรามาดูในส่วนของตัวเรือนด้านนอกกันบ้าง ตัวเรือนด้านนอกนะครับก็จะมีในส่วนของการวางในส่วนของนาทีเอาไว้นะครับ มีการยิงเลเซอร์ในส่วนของนาทีเอาไว้เรียกได้ว่าสวยงามมากครับ นี่ ดูหรูหราสวยงาม และในส่วนของสายเพื่อนๆดูสายครับ เดี๋ยวนะ นี่ดูสาย สายรุ่นนี้ก็เป็นเอกลักษณ์พิเศษครับ เป็นสายเรซินนะฮะ เดี๋ยวนะ ให้ไปดูชัดๆนะครับ เป็นสายเรซินแล้วก็มีลายตารางครับ ถือว่าสวยมาก ทีละสายก็จะเป็นในส่วน ทีละสายที่ด้านบนนี้นะครับจะเป็นสี pink gold เช่นกัน และตรงนี้ฮะที่รัดตรงนี้ที่เป็นยางตรงนี้นะครับ ก็ทำออกมาแล้วดูภูมิฐานครับดูแพงเลยแหละ ถ้าเป็นทั่วไปนะมันจะเป็นแบบเรียบๆแต่ตัวนี้นะครับมันจะมีขอบสันเห็นไหมฮะ มันดูหรูหรามากขึ้นดูแพงมากขึ้นนะครับคราวนี้ดูด้านล่างครับ นี่ เพื่อนๆอาจจะคิดว่านาฬิการุ่นนี้ต้องแพงแน่นอน ผมบอกเลยครับว่านาฬิการุ่นนี้ไม่แพง กล้าบอกเลยว่าไม่แพง หลายๆคนอาจจะประเมินราคาว่าน่าจะเป็นหมื่น ไม่ถึงหมื่นฮะ บอกเลยไม่ถึงหมื่น นี่คือฝาหลังนะครับ รุ่นนี้สามารถกันน้ำได้มากถึง 100 เมตร นี่ฝาหลัง คำนี้ด้วยตัวเรือนที่นาฬิกาใหม่ครับ ในส่วนตัวเรือนนาฬิกา รุ่นนี้นะครับราคา รุ่นนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้ราคาปกตินะครับจะอยู่ที่ 5,990 บาทครับ แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะ ราคาลดแล้วนะครับ ย้ำว่าราคาลดแล้วจะอยู่ที่ 3,590 บาท จนถึง 4,190 บาทเท่านั้นเอง ความสวยงามระดับนี้ของแท้แบบนี้ ผมบอกเลยว่าราคาไม่แพงครับอ้อเกือบลืมให้ดูแล้ว ผมขอจับเวลานาฬิการุ่นนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมดีกว่านะครับ รุ่นนี้จะใช้เป็นระบบ chronograph ซึ่งสามารถที่จะจับเวลาได้นะครับ กดปุ่มขวาบน1ครั้ง และสังเกตด้านล่างครับ จะสังเกตว่าเข็มในวงเล็กกำลังเคลื่อนที่ไปเห็นไหมฮะ กดขวาบนอีก1ครั้งเพื่อหยุด กดขวาล่าง1ครั้งเพื่อรีเซ็ต นาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้นะครับ ในความยาวนานถึง 29 นาทีกับอีกประมาณ 59 วินาที นอกจากเครื่องที่เป็น chronograph แล้วนะฮะ รุ่นนี้ระบบขับเคลื่อนนะฮะจะเป็นระบบแบบถ่านนั่นเอง สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานถึง 3 ปีเลยทีเดียว เอาละครับ คราวนี้มาดูในส่วนขนาดกันบ้าง วัดจากทางซ้ายไปทางขวา นาฬิการุ่นนี้มีขนาดอยู่ที่ 48.7 มิล ความลึกของกรอบ จากการที่ผมได้ลองใส่รุ่นนี้นะ แว็บแรกเลยที่ผมรู้สึกก็คือรุ่นนี้ขนาดค่อนข้างบางครับ ขนาดของกรอบ ความลึกของกรอบนะครับจะอยู่ที่ 12.6 มิลเท่านั้นเอง น้ำหนักนาฬิการุ่นนี้นะครับมาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 96 กรัม จากการทดลองใส่นะจะรู้สึกเลยว่าตัวเรือนก็จะดูมีขนาดใหญ่ครับ แต่ความบางแล้วก็ความเบาเนี่ยเรียกได้ว่าทั้งบางทั้งเบาเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆ พูดถึงเรื่องใส่แล้วผมขอใส่นาฬิการุ่นนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมว่าตอนที่ใส่แล้วนะครับ มันจะได้อารมณ์ความรู้สึกแบบไหนครับ เวลาใส่แล้วมันจะได้อารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ครับ นี่ ผมว่ามันสวยนะครับ แล้วก็ดูสปอร์ตด้วย ใส่เที่ยวได้ ใส่ทำงานได้ เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับ โอเค วันนี้ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และเจอกันคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ